8 หมายเลขเลย
ทลึตมนทองหนูนะครับ เจ้าหอมสปอร์ตนะครับณัฐมนอินเทพ CK Racing Thailand Team ธนัญญาลอดสุขโขสมาคมกีฬาจักรยานสมุทรปราการธัญพรสอนแสงวันแลบทูวิน กัญจนัทก้องเวหาโลงโมหินสอศิลาทองสระบุรี เอมมาคุกนะครับจากอากิโปฮ่องกงนะครับ พิชยธิดาปทุมเพชรครับสเตตองไทยแลนด์และกฤษนิจยาเจริญมีสเตตองไทยแลนด์ครับ
ออกจากจุดสตาร์ทมาได้ตอนนี้โอ้โหน้องๆนั้นฝีมือไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับเนินแรกนี่ลงมาจากแรมนี่กระโดดกันเลยทีเดียว
เอาละครับ 1-2 คู่ขี้กันมาเลยทีเดียวครับ
ออกตรงไหนครับจะออกเสื้อเขียวหรือจะออก CK Racing
โอ้ CK Racing กับใครเอ่ยวันแลบทูวินหรือเปล่าโหแรงแรงมากนะครับสูสีคู่ขี้ล้อต่อล้อบี้กันมาเลย
เป็นเจ้าจอมสปอร์ตมากับวันแลบทูวินครับ มาดูกันครับช่วงท้ายๆโอ้โหขึ้นมาแล้วครับชุดสีเขียวๆ
เอาละครับตัดนอกตัดในตัดใจได้ไหมโอ้ชุดเขียวขึ้นมานำครับ
ตอนนี้ ชุดเขียว โอ้แล้วก็ทำได้สำเร็จครับ
เป็น 1209 นะครับทลึตมนทองหนูนะครับจากเจ้าหอมสปอร์ตนะครับ
เอาละครับ